ผลการปรับราคาก๊าซปิโตรเลียมเหลวหรือว่า แอล พี จี ทั้งระบบนะครับคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบงระบุว่าเพราะว่าต้องการให้สะท้อนต้นทุนที่เหมาะสมและเป็นไปตามกลไกของตลาดโดยกำหนดราคาตั้งต้นของก๊าซ แอล พี จี ของผู้ใช้ทุกกลุ่มทั้งภาคครัวเรือนขนส่งอุตสาหกรรมและปิโตรเคมีให้เป็นราคาเดียวกันครับซึ่งกบงก็มีมตินะครับปรับโครงสร้างต้นทุน แอล พี จี สะท้อนต้นทุนที่อยู่ที่นะครับ สี่ร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐต่อตันครับหรือว่าประมาณ สิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อกิโลกรัมจากเดิมนะครับอิงราคาหน้าโรงแยกก๊าซที่ สามร้อยสามสิบสาม ดอลลาร์สหรัฐต่อตันครับหรือว่าประมาณ สิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมโดยการปรับเป็นการใช้วิธีเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนักเพื่อให้ได้ราคาซึ่งตั้งต้นของก๊าซ แอล พี จี สะท้อนต้นทุนการจัดหาและก็ใช้กองทุนน้ำมันเป็นกลไกบริหารจัดการด้านราคาก๊าซ แอล พี จี โดยแนวทางดังกล่าวก็จะมีผลตั้งแต่วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ